หายโควิดปุ๊บ พลอยเฌอมาลย์ตรงดิ่งไปหาคลอดีน คู่นี้เหลืออะไรให้ลุ้นอีก หลังจากซุปตาร์สาวชื่อดังพลอยเฌอมาลย์หายหน้าไปรักษาตัวจากอาการป่วยติดเชื้อโควิด-19 ท่ามกลางกระแสดราม่าอันหนักหน่วงทั้งล่าสุด เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองอัปเดตว่าหายแล้ว อ้วนแล้วด้วย โดยมีเหล่าเพื่อนพ้องร่วมวงการบันเทิงและแฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม ซึ่งทันทีที่สาวพลอยรักษาอาการป่วยโควิด-19 จนหายดีแล้ว คุณมัมก็ไม่รอช้า พุ่งตรงไปหาอ้อนคู่จิ้นสาวรุ่นน้อง คลอดีนอาทิตยาด้วยความคิดถึงโดยสาวพลอยได้โพสต์ใน IG Story อวดภาพสวมกอดกับคลอดีน งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ตามลุ้นตามเชียร์คู่นี้ เห็นแล้วถึงกับตาโต กรี๊ดคอแตก เพราะไม่ได้เสพโมเมนต์หวานๆของทั้งสองคนมาพักใหญ่แล้ว ขอขอบคุณภาพพลอยเฌอมาลย์ คลอดีนอาทิตยา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวเดอะบางกอกอินไซด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ